อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม aminookz นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่เกม The Sims 4 กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยกว่าผมจะแบบคิดหาวิธีมาได้เล่นการเล่นได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากเลยนะฮะ วันนี้เราก็จะเข้ากับในบ้านของนายแอนตาซิน แล้วก็ ยาหม่องตาถ้วยทอง <laughs> ชื่อมัน <laughs> คนอะไรเป็นชื่อยาหม่องตาถ้วยทองแอนตาซินยังพอเท่นะฮะ ยาหม่อง ทาถูทาถูทุยจะบ้า นี่นะฮะ ก็คือการบ้านรีสอร์ทของผมนะฮะ ซึ่งก็มีนิดเดียวนะไม่ได้เยอะมาก มีแค่ห้องนอนห้องน้ำ <laughs> แล้วก็ห้องครัวห้องกินข้าวนะฮะไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ โอเค วันนี้เนี่ยที่ผมมาในเกม The Sims 4 เนี่ย ซึ่งมีหลายๆคนเนี่ย เคยสงสัยว่านี่นะฮะ ถ้าพ่อนะครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วฮะ แล้วแม่เนี่ยเป็นบรอกโคลี่แล้วหัวสีและตัวสีเขียวอย่างนี้นะฮะ ลูกออกมาจะเป็นแบบไหนใช่ไหมฮะ หลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับ งั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ โกของเราวันนี้ก็คือ การมีลูกนั่นเองนะฮะ
Shuna.
จะมีสองคนนี้จะได้เป็นพ่อคนแล้วนะฮะผม เอ้ยเป็นพ่อกับแม่คนนะ คนเดียวก็ได้ปะคนนี้จะเป็นพ่อคน คนนี้จะเป็นแม่คนนะฮะ
Eh.
เราจะทำให้เขามีลูกกันนะฮะวันนี้ อันดับแรกเนี่ยพอเขาจะมีลูกกันได้เขาต้องสนิทสนมกันนะฮะ เอาเฮ้ยทำไมมัน
Wosanex Nurchel.
อะไรล่ะ
Kizip Abevo.
เดี๋ยวดิ
Snibara Hishina.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
Flunkin Blonk.
Oats.
Serefi.
เอาโกรธกันทำไม
Purdue. Skisna.
Yibs, yibs.
Flushi.
Sparf.
อย่าโกรธกันใจเย็นใจเย็นโอเคใจเย็นครับ
Pefla.
Oh, yibs.
เราจะเริ่มจากการจีบกันเลยนะฮะ
Bomzoid Dimpish.
Ah.
<laughs> มา
Kalarga Zakuni. Sensen Gorge.
เฮ้ยอย่าเมินโอ้โหเมิน
Ah.
Candle.
นี่มันซีรีส์เกาหลีเปล่า
Limbini Schwerska.
อย่าเมินโดยการ
<laughs> Levite Borsk.
เฮ้ยสนใจเขาหน่อยดิ
Phinia Payfim. Scoompa.
นั่งคุยกัน
Baribi. Dumse Bruhana.
สำหรับน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะฮะ วิดีโอนี้ควรได้รับคำแนะนำนะฮะแนะนำจากใคร จากกูไง
Mm.
<laughs> การเราต้องรู้จักอะไรละ
Lefitow.
<laughs>
รู้จักอะไรเขาเรียกอะไร ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน โอเคครับ ต่อไปเลย เดี๋ยวครับ try for baby ได้
Ibada way wow.
Oh, Vadish.
ไหม นี่เลยครับ try for baby
Hixina. Vorsab.
เดี๋ยวยังไง
Ma.
Ooh.
Eh.
Oh.
<laughs>
Oh.
เราจะมาก่อติด
Uh-huh.
ผมคลิกไปแล้วนะเมื่อกี้
Flemon. <laughs>
Yibs, Sharuna in a preb.
<laughs> โทษเธอเราคิดว่าเราจะมีลูกกันไหมอ่ะ
Borima Hinaba.
เอาเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
<laughs>
มึงแชทเดี๋ยวไม่กูไม่ได้หมายถึงแชทเล
Topes. Larmdo Tweb.
ย
Uh-huh.
Hey, Piam.
กูไม่ได้หมายถึงแชทเลย จะบ้าเหรอ
Venisu. Bosta.
<laughs> Nibahana.
Huh?
นี่ครับ
Oh.
Carzini. <laughs>
นะครับ try to
Wadisa.
try for baby นะฮะพยายามจะมีลูกกับ
Finarla.
Yumba Moosh.
Mm. <laughs> Oh, nay!
เอาฮะ เราจะมาเกาะติดสถานการณ์กัน เดี๋ยวชุดกีฬา ใส่ชุดกีฬานะฮะ
Mm.
Oh ho ho.
Bula.
เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำสำหรับการชมวิดีโอนี้นะฮะ
Zorba.
อาจจะมี
Prez.
เรื่องเพศที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ แต่
Ova.
ผมคิดว่าเราควรรู้ไหมนะฮะ เราก็โตๆกันแล้วนะฮะ
Uh-huh.
ฟังเสียง
Ja.
Oh.
Mm. Oh, Stova.
Dorna. Mm.
Rijarao.
Huh?
Oh.
<laughs> มึงนี่ก็ไปเสือกกับซิมจังเลย ซิมมันก็เหมือนกับไปเหมือนกับเคยดูละครไทยไว้ไปเกาะว่านดู
Yatavel.
เจ๊
Oh, yes.
นอนไปแล้วเหรอ
Sue.
นี่ครับ ไลท์อแมนนะครับ การเป็นผู้ชายแล้วแบบเป็นมันต้อง โอเคครับ เราจะไปอาบน้ำกันที่ห้องน้ำที่เราสร้างมานี้ ทีนี้ผู้ชายมาทำข้าวให้เลยครับ เหมือนกับข้าวใหม่ปลามันเนี่ยฮะ มันต้อง เขาเรียกว่าอะไร แบบ <laughs> แบบต้องดูแลกันบริการกันหน่อยนะฮะ เอาไหนดีวะ อ่ะ ไป ไข่และขนมปังนะฮะ เป็นข้าวเช้า ตอนนี้กี่โมงตีสามโอ้โห ไม่ตื่นโคตรฟิต ฟิตมากไอ้สัตว์เข้ามาวัน มาทำข้าวเขาทำข้าวให้เมียกินหน่อยครับ มา กินข้าวเสร็จปั๊บก็ไป
Clean.
ใช้ห้องน้ำครับ
Ugnet. Web.
เดี๋ยว
Zorpal. Clapping.
โอ้ยมีตรวจครรภ์ด้วยครับ ตรวจการบ้างนะ take pregnancy test นะครับ ตรวจตั้งครรภ์ได้ด้วยนะฮะ กับห้อง โอ้โห เท่ว่ะ เจ๋งเจ๋งครับ เจ๋ง เดี๋ยวผู้หญิงเข้าห้องน้ำครับ เข้าไป
<laughs> Brush you.
เอาอีกแล้วฮะ ในเวลาก่อติด ในเวลาก่อติดอีกแล้ว ในเวลาก่อติดอีกแล้ว
<laughs>
ก่อติดครับ
Uh-huh.
Whoa.
<laughs> Mishka.
Whoa.
What's Penosa.
Flosh Delbesh?
ไอ้พวกนี้ก็ดูจังเลยเนี่ย ดูอะไร ดูอะไรกัน
True.
ฮะ ดูอะไรกัน มันมีอะไรให้น่าดูครับ
Kukanoi.
มันมีอะไรให้น่าดูฮะ
Delish.
เดี๋ยว
Imbara
กูก็หมุนดู360 องศาไปกู
Oh.
So Quibs Nobbin.
โอเคเสร็จแล้ว มันที่อื่นได้ไหมวะมันมีที่ไหนได้บ้างครับเนี่ย
Mm.
มา ดูสิฮะจะมีอะไรแตกต่างจากดูท่าเดินของความมั่นใจ
Tiru. <laughs>
Ooh, Yibs.
เข้าไปแล้ว
Bahia.
Renka.
Oh. Ah.
Ooh.
<laughs>
Veb, huh?
Uh-huh.
V.
Nova.
ผมจะไม่ตัดออกด้วย
Bahia.
ผมจะเล่นจนจบเลย
Veb, huh?
อยากผมรู้ว่าคุณมันอยากดูกันไง เหมือนกันทุกคนเลยครับ
Ooks.
คุณไม่เคยเหรอตอนพระ The Sims 2 ผมจำได้แล้วผมช่วงฮิตที่
Nova.
The Sims 2 จะเป็นฉากเลยฮะการครั้งแรกมันจะเป็นฉากแบบเป็น
V.
CG ดีๆเลยฮะ เดี๋ยว
Tway.
เจ๊อยากเข้าห้องน้ำเหรอ นี่อะไรครับเนี่ย ผู้หญิงอ้วกแสดงว่าผู้หญิงแพ้ท้องฮะแสดงว่าใกล้จะตั้งท้องแล้วเดี๋ยวล้างทำความสะอาดครับมาเป็นผู้ชายมึงมาดูแลหน่อยมึงทำความสะอาดหน่อย มึงทำความสะอาดเขาหน่อยทำให้เขาหน่อยเขาหน่อยครับ เป็นพ่อบ้านที่ดีครับอ่ะคีนอัพครับทำความสะอาดครับ นี่ตอนนี้ปล่อยเมียทำอะไรก็ทำครับ หน้าที่ของ สามีที่ดีก็คือการดูแลนะฮะ คล้ายๆพาสต้านะฮะ เรียกมากินข้าวครับเรียกมากินข้าวครับ
Taruk. Ispa.
เรียกมากินข้าวเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยน costume เป็น ชุดนี้ ชุดปาร์ตี้มาแล้ว อ้าวเป็น costume ครับ เป็น costume เป็น costume แบบเราต้องมีแบบการใส่ชุดถ้ามีชุดพยาบาลนี่กูใส่แล้วนะเนี่ย
Oh,
Oh.
woo!
เดี๋ยววางขวดก่อนก็ได้วางไอ้นี้ก่อนก็ได้พี่ เจ๊วางกระป๋องก่อน โอ้ยมึงถอดใส่ costume มึงถอดออกอยู่ดิ What บัก โอเคฮะ เอาอ้วก
Oh.
แสดงว่าแพ้ท้องอย่างหนักครับตอนนี้
Ooh, Barig.
เพิ่ง เราลองมาตรวจครรภ์ดูสิฮะ ในห้องน้ำครับดูการตรวจครรภ์ของภาคนี้ฮะ อ๋อเรื่องปกติทั่วไปครับตรวจจากปัสสาวะนะฮะ
<laughs>
อ๋อตอนนี้กำลังบอกว่าเรากำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหมฮะ ผมเห็น มันจะมีของสำหรับเบบี้นะฮะ ไหนวะนี่ครับ มันจะมี เตียงเด็กนะฮะเพราะฉะนั้นซื้อไว้ก่อนเลยครับใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมโอเคนี่ โอเคอันนี้ครับ เตียงของลูกนะฮะเอาไว้ก่อนเอาไว้แทนนี้แล้วกัน เอาละ เอาละเรามีเตียงของลูกพร้อมไว้แล้วนะฮะ เราพร้อมสำหรับการมีบุตรแล้วนะแล้วแต่ห้องนอนอ่ะ เดี๋ยวเราจะต่อเติมห้องนอนไปทางข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวห้องนอนสำหรับลูกของเราเนี่ย จะไว้ที่หลังนะฮะ เดี๋ยวนะคืออะไร
Quimble Reginu.
Oh,
อ๋อมาปลุก
Nubu.
Winubu.
แล้วว่ากูท้องนะ
<laughs> Uh-huh.
Ah, Gibbs. Huh.
ฮะ ดูท่ากันดีใจ มึงดีใจที่มึงมีลูกหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะบอกที่รักฉันท้อง จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ เคยดูหนังไหมฮะ ที่รัก ฉันท้องผู้ชายก็จะ คุณแน่ใจได้ยังไง <laughs> จะเป็น pattern นี้ครับเป็น pattern นี้ผมดูละครมาค่อนข้างจะ พอสมควรนะจะเป็น pattern นี้ทั้งนั้นโอเคเราไปนอนครับ แสดงความเป็นพ่อบ้านหน่อยสิลูก มีเหยื่อไหมฮะเราจะหาเหยื่อมา การที่ใครสักคนจะเกิดมาได้มันต้องมีเครื่องเส้นใช่ไหมฮะ จัดไป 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 มีเครื่องเส้นตรงนี้เลย เอาละเรียบร้อย เอาละ เดี๋ยว นี่ใครครับเนี่ย เอ้ยสวัสดีครับ ทักแบบเพื่อนที่สหายก่อนสวัสดีครับ การที่จะมีชีวิตหนึ่งได้เกิดขึ้นมาได้ มันจำเป็นจะต้องมีอีกชีวิตหนึ่งที่เสียสละครับ อ้าว แซด มึงวับออกไปได้อย่างไรมานี่ก่อน <laughs> การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ต้องเป็นเด็กที่น่ารักใช่ไหมฮะ เอาเตียงเด็กนี่แหละ หลอกแม่งเลยสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมานี่ก่อนมานี่มานี่
Hima.
แค่นี้ก็ได้แล้วไอ้หนุ่ม ทุกอย่างมันมีการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมฮะ หนึ่งชีวิตต้องเกิดจะต้องมีหนึ่งชีวิตที่เซ่นไหว้ฮะ เนี่ยวางรอบแม่งด้วย ทารกเนี่ยแหละมึง จะได้รู้ตัวว่าตัวเองจะต้องไปเป็นเด็กไง อันนี้วางไว้วางไว้ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอะไรก่อนได้ไปอีก <laughs> เอาละฮะเราไม่ลืมที่จะ เซ่นไหว้เจ้าที่นะฮะ เฮ้ย
Huh.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Nerfa Frosh.
เดี๋ยวมึงท้องป่องมึงมีซิกแพคได้ยังไงวะ
Norna! MCAT!
ดูความท้องป่องแม่งมีซิกแพค มึงท้องมึงยังมีซิกแพคเนี่ยนะโอ้โหมึงแม่งโคตรแข็งแรงอ่ะ เฮ้ยโห มีการจมน้ำตายโอ้โหโอ้โห เจ็ดเคแม่งโคตรโหดเลยครับ เอาแล้ว iPad แสดงว่าหนึ่งชีวิตได้จากไปหนึ่งชีวิตใหม่ก็ต้องมาเฮ้ยโหแม่งโหดมากเลยครับ ฝากเอาไว้ในกายเธอ ดูครับดูท่านยมทูต กำลังเลือกจัดโปรไฟล์ มา ขึ้นมาแล้ว โอ้โหมีสุสานข้างๆโอ้โหเป็นการ ตายที่โหดเหี้ยมที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้ว เย็ดเก้โคตรโหดอ่ะ เดี๋ยวมึงมาทักทายอะไร อ๋อเอาวิญญาณมาส่งมอบอ่ะ อีหอยยมทูตดอก เราไม่สนใจครับริปเปอร์ เราได้สังเวยหนึ่งชีวิตไปแล้วนะเพื่อลูกของเรา มันจะต้องมีพลังมาอำนาจมหาศาลมากครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
Oh.
รู้สึกว่า จะคลอดแล้วใช่ไหมฮะอีก2 ชั่วโมงนะฮะ
Oh.
เอาแล้วครับเราจะได้เห็นหน้า ลูกของเรากันแล้วนะฮะ ดูสิว่าเด็กนี่ <laughs> จะหน้าตาเป็นยังไงนะพ่อสีน้ำเงินนะแม่สีเขียวนะฮะ ดูสิว่าลูกออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ ไปมึง ไปนอนรอเลย ฉลองวันเกิดให้กับตัวเองครับตอนนี้นายโทนาฟกำลังฉลองวันเกิดให้กับตัวเอง หลังจากที่เขามีอายุ อ้าว ไอ้เหี้ยแก่หัวขาวเฮ้ยทำไมโทนาฟหัวขาวแล้วล่ะ โธ่ไม่นะโทนาฟ กิน โทนาฟแดกไปโทนาฟ โหเมียกำลัง เฮ้ยมันเมื่อไหร่มันจะคลอดวะ9 เดือนมึงให้กูรอ9 เดือนเลยเหรอวะ เฮ้ยไม่เอาหน้า
Names
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนี่คืออะไรครับเนี่ย
Ah.
Oh. Baba.
อ๋อนี่เอาแล้วฮะ
Ganira Cebu. Hey, Wimbo.
ตอนนี้
Zipanur Chibadoo.
จะพึ่ง
Quick.
ไปไหนเนี่ย ไปไหนครับ เดี๋ยวพ่อมาให้กำลังใจหน่อยพ่อมาให้กำลังใจหน่อยเร็ว โอเคอ๋อ โอ้ยหมอนี่กำลังไปเตรียม อุปกรณ์ เดี๋ยวครับเกาะติดเกาะติด โอ้โหการคลอดของ The Sims แม่ง ตะกะดีใช้ได้เลยครับดูครับคลอดโดยซิกแพค
Shona.
เอาละคลอดเร็วกำลังคลอด ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี มีโทนักกับยาหมองทาทองต้องเป็น ยาแก้ไอเสือ11ตัว 11 Tiger แก้ไอ AE แก้ไอนะครับ อ่ะแก้ไอ แก้ไอ ยาแก้ไอตาเสือ11ตัว
Pomadizabi.
<laughs> ได้พ่อไปเยอะนะเราอ่ะ โอ้โหครับดู
Tispana.
ลูกสิครับ ชื่อยาแก้ไอนะฮะ ตัวสีน้ำเงินนะผมตอนนี้ ในสุดก็มีลูกแล้วนะฮะเอานี้ก็เอ้ยมึงไปเข้าห้องน้ำก่อนมึงอย่ามาแถวนี้ ไปเข้าห้องน้ำไป เอานะฮะดูโหดูครับได้พ่อมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยสอ ตัวสีฟ้าเหมือนกันเลยนะ <laughs> แหมหลังจากพยายามกันมานานนะครับสองคนนี้ในสุดก็ได้ลูกที่ชื่อตั้งชื่อว่าเสือ11ตัวนะฮะแก้ไอด้วยแม่งชื่อโคตรเท่เลยนะ <laughs> ดูนะครับ แม่งเดี๋ยวมึงเป็นซอมบี้ปะเนี่ยแม่งเด็กซอมบี้ตัวสีฟ้า แม่งเหมือนพ่อมัน <laughs> อันนี้ดูเนี่ยนะครับเดี๋ยว ต่อไปเนี่ยเราจะมาลองดูที่เขาว่าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็น ได้ใครมากกว่ากันฮะหรือระหว่างได้พ่อกับได้แม่นะเขาจะมีซิกแพคเหมือนแม่เขาหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันในต่อ part ต่อไปนะครับโอเคครับผม คิดเห็นยังไงสามารถทิ้งไว้ที่ comment ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมอามินุก็ ไปนะฮะกับครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวนี้นะฮะ <laughs> ผมอามินุก็ไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย